คือแตกคือแตก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงๆอยู่เถียงไห่เถียงนาคือเก่าพังเสียงผักกอกๆนี่บ่สิ้นกับปลา <laughs> มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูลาบเหนียวปลาเนาะอยู่เถียงนาพ่อเพิ่นเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาเฮ็ดบ่แซ่บนะ เฮาผักบ่ละเอียดดอก ตอนนี้ก็ คนเข้านี้มืดผ้ามัวพ่นไม้แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาคนเว้นนี่ ยังเหลือสี่อัน เฮาก็ลงไปคนอีกรอบนี่ว่าสิไว้คนตอนแรงแหละ ว่าสิหาบคนตอนแรงบัดนี้ผัดบ่ไหวพี่น้องมันลงเม็ดเลยเนาะ เนี่ยมันเปียกซ้ำก็เลยเก็บขึ้น ก่อน ตอนนี้พอเราไปตึกปลามาแล้วเนาะ ตึกปลามาแล้วก็เรา ทำการผักลาบ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้งขนาดเลยมื้อนี้ มืดอยู่ก็ฮ้อนแต่ช่วงเช้าๆหาแดดจัด ค่ำๆมานี่บ่ายๆมานี่มืด แต่ก็เอ้าแห้งขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูลาบปานกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นได้เบิ่งเหือออกเปียกหมดความฮ้อน ตอนนี้เราก็ทำการผักอยู่เนาะ เคียงกับสีดำๆสะดอก ยังบ่พออยู่ที่นี่ค่ะ ผักคักผักแน่แท้ ในครกนี่เราผักเรียบร้อยเนาะแล้วก็ตำหมกพริกผง แล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปเดี๋ยวเราสิ ตำอีกรอบหนึ่ง ครกมันบ่เกลี้ยงหยาบหยาบ ลีลาการผัก ตอนนี้เราก็ผักเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิตำแล้วก็สิเอาน้ำต้ม ปลาแดกอะไรกอยลงไป ปรุงเครื่องโอ้แซ่บแต่เราบ่ได้กินดิบได้อันนี้เป็นปลาเราปล่อยไว้เราซื้อมาเลี้ยงมาปล่อยไว้ในหนองนั่นแหละ พอเวลาแล้วก็มันใหญ่แล้วกินได้เนาะ ตอนนี้เราก็ จักใส่หยังไรบ่ ยังบ่ได้ใส่หยังใส่แต่น้ำต้มปลาแดก ลาบเหนียว แต่บ่สามารถกินแบบเหนียวๆได้เนาะเราต้องคั่วก่อน โอ้ยเย็นได้บ่เนี่ย บัดตอนเกี่ยวข้าวหน้าฮ้อนแท้ พอไปหอกจอกเลย
มุมมุม ว้าไหน บน
ข้าวคั่ว โอ้เป็นแต่แซ่บย้อนยงยวง ผู้เฒ่าตะกี้นี่กินดิบเราได้นี่ฮะ เอาคำข้าวเหนียวเนี่ยอันห่อนๆตุ้ยโลดของคำเหนียว
นี่มันจะปลาเนาะ
เกลือ หอม หอมสมชื่อเลย แล้วเนาะพี่น้อง เขาสิเอาไปขั่วแล้วมันนี่ ไปขั่วมันกินแขนแล้วกินนี่หน้าตามัน หอมหอมข้าวขั่วค่ะมันยัง ตอนนี้ก็สิใส่หม้อไปขั่วก่อนเนาะ หม้อก็ขั่วแมงมันมาเห็นเลือกไอ้หอยอยู่
เอาไปเด็ก ลื่นลายแนว
เผ็ดก็สิบ่เผ็ดดอก
กระแดกยัง กระแดกก็มีหลาย
แดกมอขนมกระแดกตอด
กระแดกตอนกับฮุกตัวนั้นหุ่นฮุกกลมๆแล้วพี่น้องเอาไปขั่วก่อนเด้อพี่น้องวันนี้
ไม่พามา ทุบ
นี่คือเมนูเที่ยงเขาลาบแล้วเรียบร้อย ต้มหัวปลา เจียวหมกพริก ขั่วแมงมันคือเก้าอันนี้เป็นผัก กาดตด ผักกาดหื่นนะพี่น้องแล้วก็มะเขือพวง เก็บมาจากโพนนี่ปลูกเอง กินเอง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมาเนี่ยข้าวเที่ยงแซ่บๆหลังจากที่ อากาศก็เป็นสองจังหวะตอนเช้าแดดฮ้อนตอนแรงผัด มืดครึ้ม มาพี่น้องกินข้าวนำกันมาเนี่ย
มามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
เอากันเด้อ
กันเด้อ สบายดีทุกคนกินข้าวเที่ยงกันเนาะ
ลาบปลามาเนี่ย
ใช่
ไปตักอะไรหนอ เดี๋ยวก่อน นี่นี่บุฟเฟ่กระดำบุฟเฟ่
ไม่เผ็ดแบบนี้ ว่างแวะ
งานบ่วงกันทุกคน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน <laughs> สิตีกันลูกบวกแล้วได้
เผ็ด
เอาไป ซ้ำหนึ่งว่า
เผ็ดเลย ติดรอให้ไม่รู้
ผมถือประกาศตด คือบกคันผม
คือการทดทำได้
มันแห้งแค่
แล้วกล้องถ่ายอื้อน้ำลายเลยนี่
ว่าไม่นะ ขอดู
ห้องเข้าใช่ไหมคะ
เรื่องบ่กินคือตัวมันหยัง อีนางคือบ่กินข้าวนาง
ออกมาหน้ายังได้เชียงหน้าจะสิหมุนย่อนทางเฮือน
เรื่องนะ
น้ำรถ
เออ
มืดเนาะ ข้าวกระชังน้ำนะ
ก็เอ็นบังว่า
มันเป็นยังมืดเนาะ มันชอบอย่างนี้มั้ย มือแต่เก่าก็สว่าง
แมงมัน มันก็อยู่ในท้องแมงมันบ่
เดี๋ยวเห็นที่อะไร ถ้าเลิกเมื่อไรเนี่ย
เห็นก็หล่อได้ไทยเขาไพ่ว่ามันยากเนาะมันแมงมันมวนนี่บ่
เอาเลย
อืม
ต้องไฟค่ะ
นี่มันแมงมันยังไง
คืออยู่ได้เนาะ
อืม
เก็บเบิ่งก่อน
ลูกเป่า
อืมมันลูกไข่หง
จุกกันอีก
ไข่หง เห็นหลดตื้นตื้นมาสีแดงใช่เสือพรมาเอาแมงมันแล้ว
ไม่ยังตกว่ะ
สงสัยแมงมันผลเฮียว่ะ
แล้วแม่นบ่
จักเลยทำเบิ่ง
แม่เนาะทำยัง
คือแมงมันเนี่ยเห็นเหงือกมันถูก
บ่ได้เบิ่งค่ะ
แต่อียังตกนะได้ยินคนว่าจักยังปีนจากรถคนว่ะยังบ่แม่นแมงมัน
คนอื่นเว้ยมันก็
อืม
คนอื่น
แล้วของไผ่
เต้นดุ่มๆครับโหลดติดข้าวก็ต้องดีชายที่ถา
แมงมันก็ยังน้อยหนึ่งเป็นเฮีย
มาพี่น้องผ่อนกัน
ต้องแป้ง
หมักนุ่มหมักนม
เฮ้ยเฮ้ย ถ้าจะถึงใกล้จะล่างนี่มันล่างคุณพอเลยค่ะ
เรียนเขาไก่เบิ้ง
มันยากเว้ย
ย่างด้า
ห้าพันมีปลาละลายมันตักแล้ว
ยัง ยังเลยหมอ
เฮ้ย นี่เขาเส้นเนี่ย
เยี่ยมปะ
แบ่งเอายัง
บ้าง
คนมันตัวแต่ว่าเนี่ย
บ่ตก ที่หาที่หกฝนตก พันยันเชียว
เก็บไว้ก็ดีกันเนาะ ช่วยไปได้ทุกที่
ก็เผื่อไป
เพิ่นจะเฮือนนะ แต่เพิ่นแบ่งยังไงแล้วก็อยู่นี่แล้วก็ออกมาหน้าเลยเพิ่นออกมาเลย ถ้าเขาใส่ยังอยากออกมา
หมู
ไปเอาอีก
เอาไป
เผื่อไอ้หน่อยนี่
อ้าว
เอาป่ะ
ป้าไปขโมยแล้ว
เป็นซอยไป ซอยไปเป็น
บางคนเจ้า อยากแบบสดนะ
อันนี้มันใหญ่ใบ
เออปลาใคร
ใหญ่
ปลาตังไม่ถึง
โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่เขากินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเขาก็จะขอจบคลิปไว้จำนี้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเขาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี